โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผมเย้ฮู้โอเคครับผมคลิปสั้นนะครับผมคลิปนี้คลิปสั้นนะไม่ใช่คลิปยาวครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนเอ่อเปลี่ยนหน้าปัดหน้าปัดอะไรวะหน้าปัดเรือนไมล์อ่ะเออพอดีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์และขี้เกียจตอบมาก็คือนี่ตรงนี้หน้าปัดเนี่ยเห็นไหมเห็นหน้าปัดไหมเนี่ยบางคนผู้เล่นใหม่ยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาบอก อี พี นี้นะคลิปสั้นนะคลิปนี้ก็คือเห็นลูกศรไหมตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงกลางเลยนะเห็นไหมลูกศรอ่ะเออจะเอายังไงดีให้มันเห็นวะเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นลูกศรชี้ขึ้นไหม เห็นไหมเรากดได้เลยกดได้เลยเราอยากได้เรือนไมล์แบบไหนแบบเท่ๆหรือว่าแบบโป่งๆก็คือตัวนี้ส่วนมากพี่จะใช้ตัวนี้นะหรือว่าใครแบบอยากอยากได้แบบเท่ๆหน่อยก็ตัวนี้นะครับเป็นเลขเข็มไมล์เลยนะนี่บางคนก็ใช้ตัวนี้นะแต่ส่วนมากพี่ใช้ตัวนี้ แต่แบบนี้ก็เท่ดีนะเห็นไหมมันบอกความเร็วด้วยเออว่ะเฮ้ยอันนี้ก็เท่นะเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหม ตรงนี้นะกดตรงนี้นะ
Okay.
แล้วก็เวลาดูเวลายังไงก็คือ ขวามือฝั่งขวามืออยู่ใต้เบรกเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมพี่ติ๊กให้ดูอยู่นะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเวลาบอกว่าตอนนี้กี่โมง ส่วนตัวนี้คือรอบรถรอบรถนะเดี๋ยวพี่สตาร์ทให้ดู เนี่ยรอบรถนะ เห็นไหมรอบรถรอบรถ โอเคไหม อ่าสมมติว่าอันนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นะรอบรถแต่ถ้าเราติ๊กหน้าจอปุ๊บมันก็จะเป็นเวลาแต่รอบรถมันก็ยังอยู่ อันนี้ดูได้ทั้งรอบรถแล้วก็ดูได้ทั้งเวลานะโคตรเท่เลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็จะบอกเฉยๆว่ารอบที่เท่าไหร่นะฮะเห็นไหม ส่วนอีกตัว ตัวนึงก็จะเหมือนกันตัวนี้จะเป็นบอกเกียร์ เห็นไหมนี่เกียร์สี่เกียร์อะไรเนี่ยแหละอันนี้เกียร์ อาร์ เกียร์ถอยนะ แล้วก็บอกรอบถ้าเราคลิกครั้งนั้นก็จะบอกเวลานะครับผม เออประมาณนี้ ส่วนตัวมาส่วนมากพี่จะใช้ตัวนี้นะ มันโป่งมันสะอาดดีมันดูหน้าจอโล่งดีเห็นไหม นี่อันนี้ก็จะเป็นรอบ เห็นไหม เสร็จประมาณนี้คร่าวๆใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมจะให้พี่บอกอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับผมโอเคคลิปสั้นคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Okay.